สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์นะครับ คราวนี้เรามาถึงพี่เก๋าแล้วนะครับ พี่ปาเก๋าของเราคนลัคนาราศีมีนนะครับ หลายคนบอกอะไรเก๋าเก๋าเอาปาเก๋านะครับปาเก๋านะครับ เป็นฉายาที่เราเริ่มต้นก่อตั้งโหราพญายักษ์กันเนอะหลายท่านคงคุ้นกันดี เพราะว่านะครับเป็นคนตั้งชื่อเองนะครับ ก็คืออาจารย์ยักษ์อยากถามว่าเอ้ยตกลงเนี่ย ราศีมีนมันเป็นปลาคู่นะครับ อยากเป็นปลาอะไรอะไรเงี้ยนะครับ หลายคนก็บอกเป็นปลาหมอนะครับปลาดุกทะเลนะครับปลาเก๋าเนี่ยอาจารย์ว่าเท่ดีนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูซิว่าด้านจิตใจกับด้านการงานของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เนื่องจากคนลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวประจำตัวและดาวการงานเนี่ยเป็นดาวพฤหัสพอเป็นดาวพฤหัสปรากฏว่าดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภา และถอยหลังพร้อมกับดาวเสาร์ด้วย ทำให้งานนั้นมีความล่าช้า ความสำเร็จก็ล่าช้าเพราะดาวเสาร์เป็นดาวลาภะแปลว่าความสำเร็จเมื่อดาวการงานและความสำเร็จถอยหลังอยู่ในภพลาภะงานก็เลยรอรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอเหมือนจะสำเร็จแต่ไม่สำเร็จสักทีเหมือนจะได้ แต่ก็ไม่ได้สักทีจนวันที่ สิบเจ็ด ดาวนั้นโคจรถอยหลัง นะครับพอดาวโคจรถอยหลังเหมือนก็ กลับไปเริ่มทำใหม่รีบูตใหม่ และนะครับดาว เสาร์ก็โคจรถอยหลังตามมาทำให้นะครับใครที่ละโมบคิดเอาแต่ได้ในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับบอกเลยมันจะไม่ได้ได้ตามที่ท่านคิดและนะครับไม่ไหวอย่าฝืนรู้ว่ามันไปไม่ได้อย่าลงทุนเพิ่ม เพราะดาวราหูที่เล็งอยู่นะครับในภพพันธุนั้นมันจะเหมือนมีอำนาจอะไรบางอย่างดันท่านบอกท่านกระซิบท่าน ลงทุนต่อเอาเลย มันดีนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วมันจะทำให้ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินในช่วงนั้นนะครับและพฤหัสกับเสาร์นั้นเล็งกับดาวราหูด้วย ยิ่งบ่งบอกว่าถ้าใครมีเรื่องเกี่ยวกับที่ทำงานอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานอยากกลับไปที่ทำงานเก่า ขอให้ท่านนั้น ได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยไปลาออกที่เก่า อย่าแม้แต่นะครับ ไป ลาออกก่อนเพราะว่ามั่นใจว่าจะได้ ด้วยดาวราหูที่เล็งแบบนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสแป๊กค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงไม่ดีเรื่องงานนะครับหรือบางทีเขาเซ็นสัญญาแล้วก็จริงแต่บางทีเขาอาจจะขอเลื่อนรับแน่แต่เดี๋ยวก่อน รับแน่แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ก็เซ็นไปแล้วนี่แต่เขายังไม่เอาอ่ะ จะให้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือคิดว่าตัวเองเส้นแล้วเจอเส้นใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ จะต้องระวังเรื่องการงานเป็นยิ่งยวดนะครับถ้าใครมีงานประจำอยู่ดีมาก ช่วงนี้ไม่ออกครับเช้าชามเย็นชามไปก่อนมีอะไรทำไปก่อนอย่าห้าวอย่าไปเสนออะไรเรื่องมากนะครับและอย่างหนึ่งไอ้ดาววินาศที่มันส่งกระแสถึงเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะโดนให้ไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ด้วยนะ นะครับถ้าท่านไม่อยากไปก็อย่าไปดิ้นเยอะหรือถ้าต้องไปไม่ไปโดนไล่ออกก็ไปสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเพราะดาววินาศนั้นมันได้เกณฑ์กับตัวท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกณฑ์ได้สูงที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศหรือทำงานต่างถิ่นหรือไปทำงานที่ต้องค้างอ้างแรมในต่างจังหวัดเพื่อจัดการแก้ไขปัญหาที่มันไม่จบไม่สิ้นสักที ของท่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่สิบแปด ดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติ วันที่ยี่สิบสามกันยาสิบแปดกันยานะไม่ใช่สิบแปดกันยาดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติยี่สิบสามกันยาดาวพฤหัสก็โคจรกลับมาเดินเป็นปกติเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านก็จะคิดแต่เรื่องงานเรื่องความสำเร็จแถมไม่มีดาวราหูมาเล็งให้กวนใจอีกแล้ว การคิดอ่านอะไรก็ไปเป็นตามที่ท่านหวังท่านคิดมีความสำเร็จเข้ามาดีมากๆแต่ นะครับแม้การงานจะเริ่มดีแต่การเงินไม่ได้เป็นไปตามเป้าเพราะดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินนั้นโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยาไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับทำไปก่อนเดี๋ยวหลังจากดาวเดินผลตอบแทนผลลัพธ์มันจะออกจะมามากมายมหาศาลแน่นอนอาจารย์การันตีแล้วก็เอาใจช่วยให้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนะครับยี่สิบสามจนถึงสิบสี่พฤศจิกายน นะครับท่านจะบ้างานเป็นบ้าเป็นหลังนะครับมีงานสิบงานก็ทำได้มีเข้ามายี่สิบงานก็ทำได้เรียกว่าเป็นทศกัณฐ์กันเลยนะครับสิบเสียนยี่สิบมือทำได้หมดเพราะอะไรครับ มัน อึมคืนมันสโลมันอยู่ในสูญญากาศมันช้าแบบหงุดหงิดมาอยู่ตั้งหลายเดือนสี่เดือนกว่าที่รู้สึกอย่างนั้น พอได้ทำงานแล้วก็มีความสุขและดาวลาภะเดินดี ไม่ได้เงินไม่เป็นไรขอให้ได้ทำงานไว้ก่อนนะก็ลุยกันสนุกสนานหลังจากนั้นสิบสี่ นะครับพฤศจิกาดาวพฤหัสกับดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกันมันส่งผลให้ท่านโชคดีมากๆเลยใครตกงานก็เรียกว่าได้งานนะครับทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรเจ้านายก็ชอบทำอะไรก็ผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีแต่ในช่วงดังกล่าวนั้นดาวมฤตยูโคจรถอยหลังถ้าจะทำเกี่ยวกับโซเชียลระบบอินเทอร์เน็ตมีการส่งอีเมลมีการส่งไฟล์ขนาดใหญ่อยากให้ recheck สักนิดนึงว่ามันไปแล้วเหรอมันหมดหรือยัง มันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ recheck ก่อนเพื่อ ท่านจะได้ไปลันลาได้ไม่ใช่ กด send ส่งแล้วก็ลุกไปเลยปรากฏว่า network มันล่ม นะครับไฟล์ไปได้ครึ่งเดียวนะครับเจ้านายที่รออยู่ต่างประเทศโทรมาเฉ่งท่านอยู่ร้านเหล้าแล้วจะกลับไปส่งก็ไม่ได้ออฟฟิศปิดเดี๋ยวเรื่องใหญ่จะตามมานะครับเพราะดาวมฤตยูมันโคจรถอยหลังในช่วงดังกล่าว นะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องใจและก็เรื่องงาน ทีนี้เรามาดูเรื่องเงินกันบ้างเนื่องจากนะครับครึ่งปีหลังนั้นดาวอังคารโคจรอยู่แค่สองราศี ราศีมีนกับ ราศีเมษสองอัน ซึ่งมันถอยหลังแบบนี้แสดงว่านะครับ ท่านเนี่ยจะได้เงินทั้งปีการันตีแน่นอน แต่มันจะมีช่วงที่ช้าไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้างอ่ะมาดูกันนะครับดาวอังคารนั้นโคจรนะครับทับตัวท่านในวันที่ หนึ่งกรกฎาคมและได้เกณฑ์กับดาวราหู พี่มีนมีเกณฑ์จะถูกหวยในช่วงดังกล่าวนะครับเลขสามเลขแปดอะไรประมาณนั้นลองดูนะครับมีเกณฑ์จะถูกหวยในช่วงดังกล่าวนะครับหรือไปซื้อเลขรถเลขบ้านหรือเราย้ายไปอยู่ที่ไหนมีห้องเช่าหรือโรงแรมเบอร์อะไรก็ถ่ายรูปเก็บไว้เอามาลองเสี่ยงโชคดูได้นะครับมีเกณฑ์จะได้โชคจากตรงนั้นด้วยนะครับแล้วนะครับดาวอังคารที่เป็นคาด คาดแปลว่าเกิดขึ้นแน่แสดงว่าได้อย่างแน่นอน นะครับพูดภาษาวัยรุ่นหน่อย ได้อย่างแน่นอนนะครับในช่วงดังกล่าวมากน้อยว่ากันไปแต่คิดว่าได้แล้วมันก็นะครับ ทับตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านก็จะคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดแต่อย่างที่บอกนะครับน่าจะเป็นโชคไม่คาดฝันมากกว่าเพราะดาวการงานกับดาวใจท่านนั้นมันถอยหลัง เป็นช่วงที่เก็บเงินไม่ใช่ช่วงที่จะไปลงทุนทำนู่นทำนี่นะนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบ กันยาจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยานะครับเป็นเวลาเดือนครึ่งเหมือนกันนะนะครับสิ สิบ กันยาสิบ สิงหาไปถึง สิบเจ็ด กันยาในช่วงดังกล่าวนะครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินโคจรเป็นเกษตรนำหน้าลัคนาช่วงนั้นท่านบ้างงานบ้างเงินแล้วก็นะครับดูแล้วเหมือนทำไม่ได้ตามเป้าแต่ได้เงินตามที่หวังเออแปลกดีเพราะดาวการงานก็ยังถอยหลังอยู่แต่ดาวการเงินเนี่ยนะครับมันอยู่ในเรือนตัวเองแล้วมันได้ตำแหน่งเกษตรก็แสดงว่าได้แน่นอนแสดงว่าบางทีถ้าไปเสนองานเขาอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่แต่เขาก็จ่ายอะไรอย่างนี้เป็นต้น หลังจากนั้นเป็นช่วงที่อันตรายเกี่ยวกับเรื่องเงินละวันที่สิบเจ็ดกันยาจนถึงวันที่เก้าตุลาช่วงนั้นดาวการเงินโคจรถอยหลังอยู่ในบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ได้เงินช้าได้ไม่ตามเป้าได้ไม่ตามข้อตกลงหรือถ้าซื้อของในช่วงนั้นการันตีว่ามีตำหนิแน่นอนเพราะดาวมฤตยูโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยาจนถึงวันที่หนึ่งมกราเพราะฉะนั้นให้ท่าน ทำใจเตรียมรับมือกับ การเงินในช่วงนี้ให้ดีและนะครับไม่ควรเล่นหุ้นในช่วงดังกล่าวเพราะดาวราหูนั้นย้ายในวันที่สิบ นะครับถ้าจะเล่นต้องเล่นก่อนนี้ อย่าไปบอกใครนะครับช่วงกันยา นะครับหลังจากนั้นเก้าตุลาจนถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ ดาวการเงินถอยหลังกลับมาทับตัว นะครับมันบ่งบอกว่าอะไรมันบ่งบอกว่าไอ้เงินที่จะได้เนี่ยมันได้แน่แต่ได้ช้าหน่อย นะครับรออีกนิดนึงหรือมันอาจจะได้สองกระชอกในช่วงแรกเนี่ยนะสิบหกมิถุนาถึงสิบสิงหามันจะได้แล้วแต่มันไม่ได้อาจจะกลับมาได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำไว้แล้วมันยังไม่เสร็จกลับมาทำให้มันเสร็จมันน่าจะได้เงินหรือได้ดอกผลได้ความสำเร็จในช่วงดังกล่าว และนะครับหลังจากยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาไปจนถึงนะครับ ยี่สิบเจ็ดธันวานะครับเป็นช่วงที่ดาวกลับมาเดินเป็นปกติแล้วก็เดินไวด้วยช่วงนั้นหายใจเข้าก็เงินหายใจออกก็เงินดาวการงานเดินดีดาวความสำเร็จเดินดีดาวทุกอย่างเดินดีได้ตังค์แน่นอนทำอะไรก็ได้ตังค์แล้วก็เหมือนกันโชคดีข้ามปีหลังยี่สิบเจ็ดธันวาไปจนถึงเดือนมกราทั้งเดือนดาวอังคารโคจรอยู่ในราศีเมษเพราะฉะนั้นเนี่ยหาเงินง่ายได้เงินเยอะได้แบบไม่คาดฝันหรือถ้าใครนะครับไป สวดขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็มีเกณฑ์จะได้ในช่วงดังกล่าวนี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับดาวการเงินคือดาวอังคารนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องอื่นกันบ้างพี่เก๋านะครับเรามาดูด้านสุขภาพกันนะครับเนื่องจากดาวสุขภาพนั้นเป็นดาวศุกร์นะครับมาดูซิว่าตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ด นะครับธันวาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมปรากฏว่าดาวศุกร์โคจรถอยหลังอยู่ในภพสัชชะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับการเดินทางระยะใกล้ระวังการปีนเขาหรือระวังไปที่ธุรกันดารช่วงนั้นอาจจะมีเหตุล่าช้าได้นะครับหลังจากนั้นวันที่หกกรกฎาคมจนถึงสามสิงหาดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรแต่อยู่ในเรือนสัชชะนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวัง อุบัติเหตุจากการเดินทางระยะใกล้การกลืนอาหารการกินอะไรที่ร้อนเกินไปเย็นเกินไปคำใหญ่เกินไประวังข้าวติดคอนะครับหลังจากนั้นให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับในช่วงวันที่สามสิงหาจนถึงสองกันยาระวังรถถูกขโมยด้วยช่วงนี้ให้ระวังหนักๆเพราะมีดาวเสาร์เล็งกับดาวศุกร์แล้วก็มีดาววินาศถึงตัวท่านอยู่ นะครับช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่ดีเท่าไหร่ในการออกรถนะครับ หลังจากนั้นนะครับสอง กันยาจนถึงยี่สิบเก้ากันยา ช่วงนั้นดาวศุกร์โคจรได้ราชาโชคแล้วก็อยู่ในธาตุน้ำเลี่ยงการเดินทางทางน้ำสักนิดหนึ่งแล้วก็ไม่ขับรถเร็วจนเกินไปใจเย็นจากการขับรถจะไม่เกิดเหตุในช่วงดังกล่าวนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ยี่สิบเก้ากันยาจนถึงยี่สิบสี่ตุลา ดาวราหูย้ายแล้วเพราะฉะนั้นไม่ควรไปจอดรถในที่ที่ ไม่มีใครเห็นระวังโดนขโมยโดนรถเป็นรอยโดนกรีด ระวังการขับรถปาดหน้ากันตัดหน้ากันแล้วมีเรื่องนะครับยอมได้ยอมนะครับดาวมรณะอยู่ในภพอริแสดงว่าท่านจะเจ็บป่วยเกิดจากการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับอวัยวะที่สำคัญให้ระวังคือความดันระบบหายใจแล้วก็กระดูกสันหลังส่วนโรคผิวหนังอาจารย์ว่าไม่เป็นจะเป็นอย่างมากก็คือภูมิแพ้อากาศคือไปอยู่ที่เย็นจัดหรือร้อนจัดหรือออกจากที่ห้องแอร์ไปอยู่ที่ร้อนแล้วก็เป็นภูมิแพ้อากาศในช่วงดังกล่าว หลังจากนั้นยี่สิบสี่ตุลาจนถึงสิบแปดพฤศจิกา ช่วงนั้นดาวศุกร์เล็งลัคนา ให้ระวังการกินระวังการปวดท้องแล้วศุกร์ที่เล็งลักเนี่ยมันจะทำให้มีคนเข้ามารักมาชอบท่านเยอะระวังเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะครับแอบพูดถึงเรื่องคู่ครองนิดนึงพี่เก๋าจะได้รอฟังจนจบคลิปเนอะนะครับอ่ะทีนี้ช่วงที่จะต้องระวังที่สุดของพี่เก๋า คือคนลัคนาราศีมีนนั้นคือ สิบแปด พฤศจิกาจนถึง สิบสอง ธันวา ช่วงนั้นดาวศุกร์โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนตัวเองแต่มันเป็นเรือนภพมรณะระวังเรื่องภูมิแพ้อากาศระวังเรื่องฤทธิ์สีดวงระวังโรคเก่ากำเริบแล้วก็มันเล็งถึงดาวมฤตยูด้วยระวังการอดนอนหรือฝืนไม่พักผ่อนจะทำให้ท่านถ่ายเป็นเลือดนะครับให้ระวังตรงนี้ด้วยหลังจากนั้นวันที่ สิบสอง ธันวาจนถึง หก มกรานะครับดาวมรณะโคจรเป็นประ ได้เกณฑ์กับดาวราหูเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์จะโชคดีมีโชคแบบไม่คาดฝันในช่วงดังกล่าว นะครับมีโชคในช่วงปลายปีนั่นเองนะครับสำหรับพี่เก๋าช่วงนั้นแทบจะไม่ต้องระวังสุขภาพเพียงแต่อย่าเป็นไทยมุงถ้าเขาเกิดเหตุตีกันต่อยกันหรือมีรถคว่ำมีอะไรระเบิดอย่าไปมุงดูนะครับเดี๋ยวจะโดนเอาได้แล้วก็ระวังลื่น แชมพูสบู่โฟมล้างหน้าในห้องน้ำนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ระวังลื่นน้ำมันที่ตกตามพื้นในห้องโรงอาหารหรือในห้องครัวสักหน่อย นะครับหลังจากนั้นเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเรื่องความรักนะครับพี่เก๋าคงชินละกับการที่อาจารย์เอาคนลัคนาราศีมีนเนี่ยเอาไว้ที่สุดท้าย นะครับต้องเห็นใจอาจารย์ยักษ์นะคลิปหนึ่งเนี่ยอาจารย์ยักษ์พูดคนเดียว ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีถ้าอาจารย์ยักษ์พูดทั้งวันเลยเนี่ย คูณไปเนี่ยอาจารย์ต้องพูดไม่หยุดหกชั่วโมงอาจารย์ไม่ไหวนะต้องพักบ้างอาจารย์มีทั้งดูดวงมีสอนหนังสือมีดวงรายเดือนอีกนะครับแต่ตอนนี้เดือนเมษาออกแล้วนะ เหลือเหลือเดือนพฤษภากับมิถุนาเดี๋ยวจะทำให้เสร็จ ก่อนที่จะหมดเมษาเพราะว่าอาจารย์ก็มีแผนหลายๆอย่างที่จะทำอยู่เยอะเหมือนกันอ่ะทีนี้เรามาดูดาวพุธกันนะครับช่วงความรักนะครับความรักเป็นดาวพุธเปิดหัวมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับดาวพุธอยู่ในภพสัตชะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงดังกล่าวนั้นจะมีเพื่อนมีฝูงแนะนำคนที่น่ารักน่าสนใจเข้ามาให้แต่ดูแล้วดาวท่านถอยหลัง คงไปเน้นเรื่องงานกันเล่นเรื่องเงินความรักไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ หลังจากนั้นจะมีคนมาชอบท่านมีผู้ใหญ่แนะนำคนที่ดีแล้วก็น่าคบหาท่านท่านจะเนื้อหอมมากในช่วงวันที่สี่กรกฎาคมจนถึงยี่สิบเจ็ดแต่ พฤหัสและเสาร์เล็งอยู่พุธกับราหูก็กุมกัน มันเป็นอะไรที่ดีเหมือนจะเหมาะสมแต่มันไปด้วยกันไม่ได้เพราะคำพูดคำจาทัศนคตินิสัยไม่ได้ และ เสาร์ที่เล็งพุธมันจะเป็นท่านที่ทำเขาเสียใจ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึง สิบสาม สิงหานะครับ ดาวโคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะ อาจจะเป็นรักใหม่คนอ่อนวัยกว่าหรือเจอจากการเดินทางอะไรต่างๆนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่โอเคนะดีกว่าช่วงที่ดาวพุธโคจรเป็นเกษตรอยู่ในราศีเมถุนอาจารย์ว่าช่วงนี้ดีกว่านะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าชอบคนสวยจีบยากนะครับเล่นตัวเก่งต้องนี่เลยสิบสามสิงหาจนถึง สามสิบสิงหาช่วงนั้นดาวพุธโคจรได้มหาจักรผมว่าท่านจะจีบยากจนสุดท้ายท่านเบื่อไปเองเพราะดาวท่านมันก็โคจรถอยหลังอยู่นะครับจีบจีบนิดหน่อยแล้วท่านก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นสามสิบสิงหาจนถึงสิบเก้า กันยา นะครับดาวราหูย้ายวันที่สิบดาวเสาร์เดินวันที่สิบแปดดาวพฤหัสกลับมาเดินปกติในวันที่ยี่สิบสามกันยาเพราะฉะนั้น เดือนนี้ มีเกณฑ์เจอคู่แท้แต่ให้คุยคุยตะล่อมตะล่อมไว้ก่อนอย่าเพิ่งจีบก็ได้เดี๋ยวมันจะกลับมาใหม่เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังหลังจากนั้นสิบเก้า กันยาจนถึงสองตุลานะครับดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะเป็นช่วงที่ไม่ดีแล้วนะครับอาจจะเจอเพราะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือเดินทางไปทำงานในที่ต่างๆแต่ช่วงที่ไม่ควรรับใครเข้ามาคือช่วงวันที่สองตุลาจนถึงยี่สิบสองตุลาดาวพุธโคจรถอยหลังคบก็คบได้ไม่นานนะครับแล้วก็อาจจะมีรักเก่ารีเทิร์นกลับมาในช่วงนี้ยังไม่ต้องเอา ให้ไปตัดสินใจหรือคว้า นางไว้หรือคว้าเขาไว้ในช่วงวันที่ยี่สิบสองตุลาจนถึงสี่พฤศจิกาช่วงนั้นเป็นเกษตรเป็นตั้งอุดมีเข้ามาเลือกมากมายท่านจะเอาซ้ายเอาขวาเอาหน้าเอาหลังเลือกให้ดีขอให้ท่านได้เจอคนที่ดีที่สุดแต่อาจารย์มองว่ายี่สิบสองตุลาจนถึงสี่พฤศจิกาเนี่ยนะครับช่วงนั้นนะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินเนี่ย ทับดาวพุธอยู่ท่านจะได้คนที่มีตังค์แล้วก็หาเงินเก่งมากๆเหมาะสมคู่ควร นะครับหลังจากนั้นสี่พฤศจิกาจนถึงยี่สิบห้าพฤศจิกานะครับดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ภพมรณะอีกครั้งช่วงนั้นจะต้องระวังอุบัติเหตุเรื่องรถเรื่องลาแล้วก็เรื่องความรักอย่าไปเน้นเน้นเงินก่อนเพราะดาวการเงินกำลังจะกลับมาเดินดีในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา หลังจากนั้นดาวพุธกับดาวราหูมาเล็งกันท่านจะมีเกณฑ์ได้คนต่างชาติ ได้พบเนื้อคู่แบบบังเอิญไม่คาดฝัน นะครับได้คนสวยคนหล่อคนมีความสามารถในช่วงนี้แม้พุธกับราหูมันจะเป็นดาวที่พูดตรงไปหน่อยก็พูดเลย ชอบเธออ่ะต้องทำยังไง น่ารักจังเลยขอเบอร์ได้ไหมพูดไปเลยช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงดีที่จะมีใครสักคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็ดามจิตใจที่มันห่อเหี่ยวเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องงานกับเรื่องเงินเนี่ยของท่านมันพร้อมมากๆเลยในช่วงนี้ถือว่าแม้พุธกับราหูจะเล็งกันแต่จันว่าดีนะ หลังจากนั้น สิบสองธันวาจนถึง สามสิบธันวาให้ระวังคนมีเจ้าของคนมีเรือพ่วงคือมีลูกติดหรือเคยแต่งงานมาแล้วนะครับลักษณะดาวมันเป็นประอาจจะคบได้ไม่นานนะครับต้องระวังแล้วก็มันเข้ามาทีละหลายๆคนส่วนในช่วงปีใหม่ สามสิบเอ็ดธันวาไปแล้วดาวพุธโคจรไปทับท่าน จะเจอคนรักหรือเจอคู่ครองแบบไม่คาดฝันแล้วก็ไปอยู่ในที่ลับๆได้กันแบบงงๆให้ระวัง เพราะไอ้การที่เป็นแบบนี้มันจะอยู่นานแล้วก็อยู่ทนเพราะมันมีดาวเสาร์ทำให้พุธกับเสาร์เป็นคู่สมพลอยู่กันยันแก่ยันเฒ่าแบบไม่เปิดเผยรู้กันแค่สองคนต้องระวังตรงนี้ให้มากๆนะครับหลังจากนั้นอยากรู้รายละเอียดว่าช่วงไหนเป็นยังไงทำงานอะไรแบบไหนดีอย่าลืมติดตามดวงรายเดือนอย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ แล้วก็ที่อาจารย์ขอทุกครั้ง ส่งให้คนที่รักและ ท่านห่วงใยด้วยนะครับโหราพญายักษ์ไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ